มาเดี๋ยวจะบอกวิธีนะ อันนี้คือกล้อง อันนี้คือเลนส์กล้องเนาะ สมมุติถ้ากล้องมันสั่น เดี๋ยว มันมีวิธีแก้นิดนึง สาเหตุจากการสั่นน่าจะตก น่าจะทำตกนั่นแหละ ให้เอา เหล็กดูดอะ แม่เหล็กอะ ที่แบนๆ ใส่ไปในข้างหลังเนี่ย วางใส่จุดนี้ หรือจุดนี้ก็ได้ ไม่ค่อยเห็น สะท้อน เดี๋ยวนะ แล้วมันจะหายนะครับ แล้วลองดูก่อน ถ้าไปให้ช่างแก้ให้น่าจะแพง ลองดูก่อนง่ายๆ แกะเครื่องออกมาก่อน แล้วทำตามนี้ อ้าว ไม่มีแฟลชหาย แต่ทำอย่างเงี้ยหาย ยังไงก็หาย ถ้าทำอย่างงี้ สาเหตุน่าจะเกิดจากการตก ทำตกนั้น มีสาเหตุเดียวนั่นแหละ โอเค